การกินเนื้อสัตว์ไม่ดีอย่างไร ทำไมจึงไม่กินเนื้อสัตว์
ตะโกนไล่ออก
ฮะอะไรนะลูก
โอนไล่ออก
ดังๆหน่อยสิลูก เดี๋ยวโดนไล่ออกอ๋อ ที่ไม่กินเนื้อสัตว์เดี๋ยวโดนไล่ออกใช่ไหมลูก มิใช่ความยิ่งใหญ่ของขุนเขา มิใช่เงาสะท้อนเหลี่ยมผา มิใช่สายธารทองละอองฟ้า และมิใช่ดอกหญ้าเพียงเท่านั้น ที่สร้างรมณียสถาน แสนหวานแสนซึ้งชวนฝัน แท้จริงทุกอย่างต่างสำคัญ ร่วมแรงสร้างสรรค์สิ่งสุนทร ก็ พี่ต้อยร้องเพลงแม่จ๋าจะดีมากเลย
ใช่อุ้มก็ว่าเพราะว่าท่านก็บอกว่าพี่ต้อยมีความเป็นแม่ดีแล้วก็น้ำเสียงและเพลงนี้มันมีความหมายเยอะกว่าทานสวาทมากเลยคือเรื่องของเรื่องที่ต้องรีบเพราะว่าอยากจะถ้าพี่ต้อยตกลงอะค่ะอยากจะขอคิวพี่ต้อยวันที่18มิถุนาด้วยที่จะไปบันทึกกับอาวินัยเขาจะร้องเพลงผู้แพ้
ได้เลยเดี๋ยวอาตมาติดต่ออาตมาจะให้อาตมาติดต่อพี่ต้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า